Welcome to Safari Scotland. To an ice cream place that I used to remember.
Your favorites? Let's go. See you there.
Well, okay, we we'll just do a quick transit. Would I mean transition into the next.
สวัสดีเจ้า แวะมาทักทายนะเจ้า อันวันนี้ปีสตีเวนอันมาจ่วยเปิดคลิปให้อีแม่นะเจ้านางอันมาจ่วยอัน say hello ทักทายตอนเปิดคลิป วันนี้อันแม่จะป้าปีสตีเวนเดินขึ้นไปกินไอศครีมนะเจ้า วันนี้นั่งรถบัสจากบ้านเสร็จแล้วก็เดินต่อขึ้นมาแหมน้อยหนึ่งจะพาปีสตีเวนไปกินอันไอศครีมร้านโปรดของนางนะเจ้า อันวันนี้นะเจ้าอีแม่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เอามาแบ่งปันให้ได้ชมอันมุมแหมแหมมุมหนึ่งของเมืองอาบดีนนี่นะเจ้ากะตึกโซนด้านหน้านี่นะเจ้าเปิดจะฮ้องโซน area ตรงนี้ว่าโรสเมานะเจ้า ตรงโรสเมานี่นะเจ้าก็จะมีอันตึกรามบ้านช่องตีสร้างด้วยอันหินแกรนิตหมดเลยนะเจ้า ส่วนมากแล้วนะเจ้าบ้านเมืองเขานี่นะเจ้าจะสะอาดสะอ้านทุกคนนี่ก็คือ จะบ่ค่อยทิ้งขยะเกลื่อนลงบนท้องถนนนะเจ้า อันประชากรบ้านเมืองเขานี่คือจะช่วยกันรักษาความสะอาดมากเลยนะเจ้า นี่ก็จะเป็นอันตึกตรงโซน area ที่เปิ้นฮ้องว่าโรสเมานะเจ้า ส่วนตรงด้านหน้าที่หันเหมือนหอนาฬิกาอยู่ตั้งลุ่มเปิ้นนะเจ้า คือฝั่งที่อีแม่เดินขึ้นมานะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าปีสตีเวนเดินมากะใกล้จะถึงร้านแล้วนะเจ้า อันก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ มาแวะทักทายแบ่งปันให้เปื่อนๆที่ Subscribe จง YouTube อีแม่ได้ชม บ้านเมืองเขาตีอาบดีนนี่นะเจ้า คือเมืองตีอีแม่มาอาศัยอยู่นะเจ้า ตรงนี้ก็คือร้านไอศครีมโปรตีปีสตีเวนชอบมากินเจ้า เพราะว่าร้านไอศครีมนี่เปิ้นจะเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ handmade นี่นะเจ้า Okay. Hi everyone. Where are we today, Steven?
We're currently at Coles or Coles, which is Colas or Colas, depending on how you want to say it.
And what do you order?
I decided to order two scoops of bubblegum
Oh, here we go.
ice cream,
Even have bubble gum as well.
but I did eat, I already ate some.
<laughs> Two bubble gum and what is?
Wait, this is a waffle,
Chocolate waffle?
a waffle with chocolate, but a special bowl, bananas, small little pieces, a chocolate ice cream, and a cool
Waffle. And you say,
little biscuit.
if you love ice cream,
I love ice cream.
here is the good place to come.
This is a lovely place to go, and it's celebrating a hundred and twenty-five years.
สำหรับคลิปพาชมอัน area ตรงตีโรสเมาของเมืองอาเบอร์ดีนนี่ก็จบลงแล้วนะเจ้า ปีสตีเวนนางก็ได้มากินอันไอศครีมร้านโปรดสมใจแล้วนะเจ้า เป็นคลิปวิดีโอแวะมาทักทายแบ่งปันให้ได้ชม เห็นอัน โซน area หนึ่งตีเมืองอาเบอร์ดีนนี่นะเจ้า ขอบคุณที่รับชมนะเจ้า และปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Channel ของอีแม่ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย